มาจ้า วันศุกร์แล้ว วันนี้มีแพ็คของส่งของให้ลูกค้า1ออเดอร์ เป็นชุดสีชมพูที่เรา F มาไม่ได้ใส่ F ไม่ได้ใส่ดีกว่าไม่ได้ F นะคะน้องๆ <laughs> เรา F มาทั้งหมด3ชุด ได้ใส่จริงชุดเดียว ชุดที่ไปงานแต่งน้องแนน แค่นั้นเลย F มา น่าจะได้ปีหนึ่งแล้วนะ ชุดนี้ ส่วนอีก2ชุดก็คือชุดนี้และชุดก่อนหน้านี้ ก็สีชมพูรวมหมดสีชมพู3ชุด ได้ใส่ชุดเดียว ที่เหลือก็ปล่อยหมด F มาไม่ได้ใส่เลย ปล่อยดีกว่า ถ้าเก็บไว้ก็ไม่ได้ใส่เหมือนเดิมไม่รู้จะใส่ไปไหน <laughs> F ก่อนแต่อ่อนเอง อันนี้ F ก่อนแต่ปล่อยเอง ปล่อยหมด F แล้วก็ไม่ได้ใส่ ปล่อยให้ลูกค้าไป นี่แล้วก็แพ็คเสร็จแล้ว ขอบคุณสำหรับออเดอร์นะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย